สรุปข่าวในห้วงเดือนเมษายน 2566 เริ่มต้นข่าวเดือนนี้กับการจัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปี 2566 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 มีนาคมถึง 1 เมษายน เพื่อสืบสานประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยมีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาพนมรุ้ง ขบวนอัญเชิญพระศิวมหาเทพ ขบวนสัตว์พาหนะเทพผู้พิทักษ์ประจำทิศทั้ง 10 ทิศ ขบวนเสด็จพระนางภูปตินทรลักษมีเทวี ขบวนแห่สักการะน้อมจิตบังคมพนมรุ้งนาฏการจากนางรำทั้ง 23 อำเภอ การจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อป ตลาดอารยธรรมวนำรุง ตลาดสินค้าโบราณของพื้นบ้าน อาหารพื้นถิ่นของชาวจังหวัด buriram ซึ่งตลอดการจัดงานสร้างความประทับใจและได้รับความชื่นชมจากนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนเป็นอย่างมาก วันที่ 3 เมษายน นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด buriram ผู้ตรวจการการเลือกตั้งตลอดทั้งหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมสังเกตการและอำนวยความสะดวก การดำเนินการรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัด buriram ทั้ง 10 เขตเลือกตั้ง ที่หอประชุมจังหวัด buriram บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีผู้สมัครตัวแทนของแต่ละพรรคการเมืองพร้อมกองเชียร์และผู้ติดตาม เดินทางไปรอสมัคร โดยการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันที่ 5 เมษายน นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2566 ที่วัดกลางพระอารามหลวง พร้อมมอบทุนอุปการะเด็กให้แก่พัฒนาการอำเภอทั้ง 23 อำเภอ เพื่อส่งมอบทุนต่อให้แก่เด็กยากจนและด้อยโอกาส รวมถึงมอบทุนอุปการะเด็กจำนวน 10 ทุน ทุนละ 1,500 บาท ให้แก่ตัวแทนเด็กยากจนและด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัด buriram ส่วนการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ มียอดบริจาคเงินสมทบกองทุนเป็นเงินทั้งสิ้น 198,285 บาท วันที่ 6 เมษายน นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือนตุลาการทหารตำรวจอัยการเหล่ากาชาดจังหวัด แม่บ้านมหาดไทยและประชาชนทุกหมู่เหล่า พร้อมใจกันประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะ กล่าวคำถวายราชสดุดี และประกอบพิธีสงฆ์สวดเจริญชัยมงคลคาถา โดยพระเทพปริยัติยาจารย์ เจ้าคณะจังหวัด buriram และคณะสงฆ์สมณศักดิ์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ได้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ทรงปกครองปวงชนชาวไทยให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ได้ทรงเจริญรอยตามพระยุคลบาทสืบทอดต่อกันมา วันที่ 7 เมษายน พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง พร้อมด้วยนายจรัญธาดากนสูตร องคมนตรี รองประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง โดยมีนายสิงหชัยผ่องบุรุษ รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ตลอดทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บรรยายสรุปการปฏิบัติการด้านฝนหลวง สภาพอากาศและสถานการณ์น้ำในพื้นที่ ในช่วงบ่าย องคมนตรีและคณะเดินทางไปยังศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงทุ่งเมืองทอง เพื่อติดตามการดำเนินงานของศูนย์ที่มีการจัดอบรมหลักสูตรวิทยาการกระบวนการ เพื่อการเปลี่ยนแปลงสู่การพึ่งพาตนเองและพึ่งพากันเอง โดยศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ buriram โดยสถาบันวิจัยและพัฒนา และได้รับการสนับสนุนจากส่วนราชการ เช่นสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด buriram ชลประทานจังหวัด buriram กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด buriram และอีกหลายหน่วยงานที่ร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมให้เป็นรูปธรรมประสบผลสำเร็จพร้อมขยายผลในพื้นที่ต่างๆของจังหวัด buriram วันที่ 9 เมษายน นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปจังหวัด buriram โดยมีผู้ตรวจการเขตตรวจการที่ 7 ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัด buriram ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด buriram คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งทั้ง 10 เขต ผู้สมัครสสจาก 20 พรรคการเมืองและผู้ติดตามผู้สนับสนุนประชาชนทั่วไปและสื่อมวลชนเข้าร่วมเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมและเกิดการยอมรับโดยได้มีการชี้แจงเรื่องบทบาทของคณะกรรมการการเลือกตั้งในการควบคุมการจัดการเลือกตั้งข้อห้ามความผิดตลอดจนวิธีการและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งนอกจากนี้ยังได้มีการชี้แจงถึงภาพรวมการดำเนินการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกระบวนการจัดการเลือกตั้งด้วยวันที่ 10 เมษายน นายชัยวัฒน์ จุนทรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2566 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่ายเข้าร่วมโดยได้ร่วมรับมอบเครื่องอุปโภคบริโภค พร้อมปล่อยขบวนรณรงค์ให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ตรวจสอบขั้นตอนการให้บริการประชาชน ทั้งการระบายรถและการเป่าแอลกอฮอล์ การบริการผ้าเย็นและกาแฟให้กับผู้ที่สัญจรในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์จากนั้นในเวลา 10 นาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด และคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์จังหวัด buriram ประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ผ่านทางการประชุมทางไกล ร่วมกับ 77 จังหวัด ทั้งนี้ จังหวัด buriram ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2566 จังหวัด buriram ขึ้น เพื่อการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ลดการเสียชีวิตและการบาดเจ็บ โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามเป้าหมาย กวดขันบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ให้ความสำคัญกับด่านครอบครัว ด่านชุมชนและด่านกฎหมาย เพื่อให้ประชาชนเดินทางอย่างมีความสุข และถึงที่หมายอย่างปลอดภัยวันที่ 11 เมษายน นายปิยะ ปิจนำ รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด buriram และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ออกตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจจุดบริการประชาชน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ที่เดินทางสู่พื้นที่จังหวัด buriram และใช้เป็นเส้นทางผ่านไปยังจังหวัดอื่นๆ โดยเน้นย้ำการปฏิบัติงานตามมาตรการ1ร2ส3ข4มและให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง วันเดียวกัน ภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัด buriram รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้าประชาชนในจังหวัด buriram ได้ร่วมประกอบพิธีสรงน้ำพระ ขอพรผู้ว่าราชการจังหวัด buriram และนายกเหล่ากาชาดจังหวัด buriram เพื่อความเป็นสิริมงคล รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย ที่สืบต่อกันมายาวนาน บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น และให้เกียรติซึ่งกันและกัน โดยใช้น้ำเป็นสื่อในการเชื่อมสัมพันธไมตรี วันที่ 12 เมษายน นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชน พร้อมใจกันแห่ผ้าอังสะ เปลี่ยนให้องค์พระสุภัทรบพิตร พร้อมสรงน้ำพระพุทธรูปประจำวันเกิด เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว และประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนจัดงานเทศกาลภูเขาไฟกระโดงประจำปี 2566 วันเดียวกัน ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram ได้นำหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชน ร่วมประกอบพิธีสวดมนต์ปฏิบัติธรรมน้อมนำจิตใจ เสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ไทย โดยมีพระเทพปริยัติยาจารย์ เจ้าคณะจังหวัด buriram เจ้าอาวาสวัดกลางพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และในช่วงเย็น ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram นายกเหล่ากาชาดจังหวัด และรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด เปิดงานเทศกาลภูเขาไฟกระโดงครั้งที่ 4 ประจำปี 2566 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 12-13 เมษายน เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยว มุ่งเน้นให้คน buriram มีรายได้เพิ่ม จากการให้บริการด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม รวมไปถึงเพื่ออนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีในท้องถิ่น โดยการนำทุนทางวัฒนธรรม มาต่อยอดสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในชุมชน เพื่อยกระดับความเป็นอยู่สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน วันที่ 18 เมษายน นายปิยะ ปิจนำ รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เป็นประธานประชุมติดตามการดำเนินงานศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2566 จังหวัด buriram โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนจากส่วนราชการ ภาคเอกชนเข้าร่วม โดยได้มีการรายงานข้อสั่งการของคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจ ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปี ที่ได้มีการเน้นย้ำทุกจังหวัด คุมเข้มทุกมาตรการ โดยเฉพาะอำเภอเมืองและอำเภอที่มีการเสียชีวิต ลดพฤติกรรมการดื่มแล้วขับ ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด และผู้ไม่สวมหมวกนิรภัย เพื่อลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนน ให้จังหวัดในเขตปริมณฑลนำข้อมูลปริมาณการเดินทางของกระทรวงคมนาคมมาวิเคราะห์ และใช้ในการบริหารจัดการการจราจรในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยจังหวัด buriram มียอดอุบัติเหตุเกิดขึ้น 7 ครั้ง มีผู้เสียชีวิต 1 ราย ผู้บาดเจ็บ 7 คน อยู่ในอันดับที่ 64 ของจังหวัดที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่วันที่ 19 เมษายน นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปด้านผ้าไทย และงานหัตถกรรม ผ้าลายดอกรักราชกัญญา จุดดำเนินการที่ 3 จังหวัด buriram ตามโครงการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชน โดยมีอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram รองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมส่วนราชการผู้ผลิตและผู้ประกอบการโอท็อปผ้าไทยในเขตพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ สุรินทร์ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีร่วมงาน กิจกรรมภายในงานมีการบรรยายพิเศษ การน้อมนำพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา เพื่อต่อยอดพัฒนาผ้าและงานหัตถกรรมให้เป็นที่ต้องการของตลาด เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน และเยี่ยมชมผลงาน พร้อมให้กำลังใจและร่วมโคชชิ่ง ช่างทอผ้าผู้ประกอบการโอท็อปผ้าไทย วันที่ 19 เมษายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายชัยวัฒน์จุลธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เป็นประธานพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล100 วัน พระราชทานศพ พระเทพมงคลวัชราจารย์ เหลืองฉันทาคโม อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด buriram และเจ้าอาวาสวัดกระดึงทอง อำเภอบ้านด่าน ทอดผ้าไตรพระราชทาน ถวายปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์ทรงมนศักดิ์สวดพระพุทธมนต์ พระสงฆ์แสดงธรรม พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม ทอดผ้าสบงพระราชทาน โดยมีพระธรรมกิติเมธี กรรมการมหาเถรสมาคม วัดราชาธิวาสวิหาร กรุงเทพมหานคร เจ้าคณะภาค 11 14-15 และพระสงฆ์สมณศักดิ์ สวดพระพุทธมนต์ พระธรรมดิลก ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ถวายพระธรรมเทศนา วันที่ 20 เมษายน นายจำเริญแหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram นำเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเหล่ากาชาดหัวหน้าส่วนราชการ แพทย์พยาบาล ส่วนราชการระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ให้บริการประชาชน ที่โรงเรียนบ้านโนนยาง ตำบลท่าม่วง อำเภอสตึก เพื่อให้บริการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยในพื้นที่ห่างไกล โดยการให้บริการด้านการตรวจรักษาโรคทั่วไป บริการด้านทันตกรรม บริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก บริการเวชกรรมฟื้นฟู ให้บริการกายอุปกรณ์ ตลอดทั้งให้คำแนะนำปรึกษาด้านสุขภาพ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย และส่วนราชการยังได้นำงานในหน้าที่ออกไปให้บริการประชาชน ลดขั้นตอนและลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปติดต่อราชการกับหน่วยงานต่างๆด้วย วันที่ 24 เมษายน นายสิงหชัยผ่องบุรุษ รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เปิดการอบรมวิทยากรเขตเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้ง ตามโครงการพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งให้เป็นมืออาชีพสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป พุทธศักราช 2566 โดยมีผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัด buriram ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด buriram ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง และคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด buriram ทั้ง 10 เขตเลือกตั้งเข้าร่วมรับฟัง เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการประจำการเลือกตั้ง เป็นไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องและมีประสิทธิภาพ เกิดความน่าเชื่อถือในกระบวนการจัดการเลือกตั้ง สามารถประกาศผลการเลือกตั้งได้ตามกำหนดเวลา วันที่ 24 เมษายน ในเวลา 19 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพ พระเทพมงคลวัชราจารย์ เหลืองฉันทาคโม อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด buriram และเจ้าอาวาสวัดกระดึงทอง อำเภอบ้านด่าน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ศิษยานุศิษย์จากทุกสารทิศร่วมพิธี โดยต่อจากนั้นได้ประกอบพิธีสวดพระอภิธรรม บำเพ็ญกุศลถวายแด่พระเทพมงคลวัชราจารย์ หรือหลวงปู่เหลือง ทั้งนี้ได้มีกำหนดพิธีบำเพ็ญกุศล ออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ พระเทพมงคลวัชราจารย์ หรือหลวงปู่เหลืองฉันทาคโม ในวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายน 2566 ณ เมรุชั่วคราววัดกระดึงทอง อำเภอบ้านด่าน จังหวัด buriram ปิดท้ายข่าวกับการจัดงานรัฐพิธีวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันที่ 25 เมษายน 2566 นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด ศาลยุติธรรม ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ อัยการ เหล่ากาชาด พ่อค้าประชาชนจิตอาสา ร่วมกันประกอบพิธีวางพวงมาลา ถวายเป็นเครื่องราชสักการะ และถวายราชสดุดี ต่อเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณพระองค์ท่าน ที่ทรงปรีชาสามารถกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ขับไล่อริราชศัตรู สร้างความเป็นเอกราชให้แก่ชาติไทย และเป็นมหาวีรกรรม ที่เลื่องลือปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ตลอดมาจนทุกวันนี้ จบการนำเสนอข่าวเดือนเมษายน 2566 สวัสดีค่ะ